สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผม เป็นของ อาจารย์ให้รวยนะครับผม ซึ่งเป็นคลิปแรกของท่านนะครับผม ที่นำนะครับมาเสนอกับ FC นะครับผม ก็มี มัดรวมฮานอยกับหุ้นรอบโลกนะครับผม แล้วก็ มัดรวมฮานอยเฉพาะตระกูลฮานอยนะครับผม ผลก็เป็นที่น่า นะครับผม น่าติดตามมากนะครับผมเข้าทุกนอยนะครับผมทั้ง5ฮานอยเลยนะครับผม แล้วก็มีนะครับผม แล้วก็มี เข้าบนล่าง1นอยนะครับผมนะครับมาดูครับผมว่าเข้าตัวไหนนะครับ เพราะว่า อาจารย์ให้รวยนี้นะครับผมก็ นะครับผมท่าน นะครับผมท่านเป็นคนแนะนำให้เลขราชทำคลิปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขนะครับ ท่านก็ไม่ได้ลงที่ไหนนะครับก็ลงแต่ในช่องเลขราชนะครับ คือได้สอบถามพูดคุยกันแล้วนะครับท่านก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบและการเคลื่อนไหวการทำ YouTube ท่านเลยบอกว่า เลขราชทำคลิปน้อยเกินไปนะครับท่านเข้าใจครับผมว่า คนปฏิบัติธรรมนั้นนะครับผมการพูดการจาก็ นะครับผม ก็ไม่หวือหวานะครับผมท่านก็เลยนะครับเมตตานะครับผม มอบนะครับไม่ใช่มอบ ส่งนะครับผม ส่งสูตรมาให้นะครับลงแล้วก็ให้ผมมาพูด บรรยายกับ FC ฟังนะครับ ก็มาดูเลยครับผมนะครับว่า มัดรวมฮานอยและหุ้นรอบโลกนี้นะครับผม อาจารย์ให้รวยวางรูดไว้7กับ8นะครับ เข้า7กี่ครั้งครับ1 2 3 4นะครับผม เข้า7ไปทั้งหมด4ครั้งนะครับผม8ครับ1 2 3นะครับผม1 2 3 8 3ครั้งนะครับผม เท่ากับ7นะครับผม หุ้นรอบโลกเข้าไปทั้งหมด7ครั้งนะครับ มัดรวมฮานอยครับผมนะครับผมมัดรวมฮานอยนะครับผม ตระกูลฮานอยเฉพาะฮานอยตรงนี้นะครับเฉพาะฮานอยตรงนี้นะครับ ครับผม ก็วางรูดไว้8กับ2ก็8เข้าไปทั้งหมด3ครั้งนะครับเช็คไปแล้วนะครับผม2ครับผม1 2นะครับ2มา2ครั้งนะครับผม นะครับก็เข้ากับ5ครั้ง5ครั้งนี้ปิดประตูนะครับผมปิดประตูความเสี่ยงนะครับต่อไปก็คือกำไรแล้วครับผมนะครับ มาดูครับผมฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกนะครับผม 8 9 7 8 1 นะครับผมก็เข้าที่คู่เน้นคู่เจาะ 81 นะครับผมล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้านะครับผมหุ้นรอบโลกนะครับผม 79 97 ตรงนี้นะครับผมดีใจด้วยครับผม นะครับเปิดหัวมาก็ นะครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ในสูตรของอาจารย์ให้รวยนะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก 25701 ครับผมก็ไปเข้า 01 ในสูตรของ หุ้นรอบโลกนะครับผม ล่างนะครับ ดีใจครับผมดีใจ FC ด้วยนะครับผมเข้า หน่อยที่ 2 แล้วนะครับผม มาดูฮานอยพิเศษครับผม ผลที่ออก 99428 นะครับ 28 ก็เข้าไปที่นะครับผม มัดรวมฮานอยนะครับผม 28 ตรงนี้นะครับเข้าล่างนะครับ เข้า3หน่อยแล้วนะครับผมนะครับ มาดูฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 15877 ครับผม ก็มาเข้านะครับผม 5885 ตรงนี้นะครับผมนะครับ เข้าที่หน่อยที่ 4 แล้วครับผม มาดูฮานอย VIP ครับผมผลที่ออก 93592 นะครับ 93592 นะครับก็เข้าคู่เน้นนะครับตัวเจาะตัวเน้น 9229 ตรงนี้นะครับ เข้า 5 หน่อยนะครับผมดีใจ FC ด้วยนะครับ เปิดหัวมาวันแรกก็นะครับผม ก็ทำลายสถิตินะครับผมนะครับขึ้นชาร์ตนะครับผมขึ้นชาร์ต นะครับผม ขึ้นชาร์ต เข้าทั้ง5ฮานอยนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันต่อเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับผมเดี๋ยวติดแบ็คลิสต์นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูเลยครับผม อาจารย์ให้รวยนะครับผม อาจารย์ให้รวย14 กุมภานะครับ68นะครับผม นี่นะครับ อาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับหุ้นรอบโลกครับผม มัดรวมนะครับผม หุ้น รอบโลก นะครับผม อาจารย์ให้รวยวางรูดไว้นะครับผมวางรูดไว้ นะครับ วางรูดไว้ที่1กับ2นะครับผมหุ้นรอบโลก นะครับ ก็มาดูครับผมมีตัวไหนบ้างนะครับผม01 02 09 08 07ครับ12 19 18 17ครับ29นะครับผม28 27 98 97 87ครับ นะครับ มาดูส่วนของฮานอยครับผมนะครับผม มัดรวมฮานอยนะครับผม นะครับผมรูดนะครับ ผมจะเขียนว่า22นะครับผม วางรูดไปที่ นะครับผม8กับ2ครับผม นะครับ ครับอาจารย์มารวยวางไว้นะครับคู่เจาะ8 5 8 4 8 5 8 3 8 9 8 0 8 4 2 4ทำไมท่านส่งมาซ้ำกันครับผม เดี๋ยวนะครับผม หรือว่าเลขราชจดของท่านผิด เดี๋ยวจดแถวนี้ก่อนครับ ครับ25 24 23 29 20นะครับผม นะครับผม26นะครับผม26 27นะครับผม27 28นะครับผม78 72นะครับผม ครับผมนึกว่าจดของท่านผิดนะครับไม่ผิดนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม นะครับ กาชาดนะครับ พิเศษ ปกติ VIP ครับผมนะครับ มาดูนะครับผมเลขลาดนะครับผมของอาจารย์ให้รวยท่านเน้นตัวใดให้นะครับ นะครับผมสถิติดีมากนะครับผมเปิด นะครับผมคลิปแรกก็เข้าไป5ฮานอยเลยนะครับผม ดีใจ FC ด้วยนะครับ5ฮานอยครับผม แตกบนล่างอีก1นอยนะครับผม มาดูครับผมท่านเน้นตัวไหนให้นะครับ นะครับผม เน้นไปที่1กับ2ครับ1 2นะครับผม1 2 2 9นะครับผม1 2 2 9 2 7 9 7ครับผม นะครับ มัดรวมฮานอยครับผมเน้นไปที่84 89 84 89เน้นไปที่29 28 29 28เน้นไปที่78 72ครับผมนะครับผม เอาละครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนะครับก็เห็นแล้วครับว่าสถิตินะครับผม วันแรกเป็นยังไงนะครับผม นะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขแรกก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับช่องเลขคราชนะครับไม่ว่าจะเป็นของเลขคราชเองแล้วก็ของอาจารย์ให้รวยครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีรวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ